เลือกใช้ใบขัดใบตัดใบเจียยังไงให้เหมาะสมกับเครื่องมือและงานของเรา และใบเยอะแยะขนาดนี้เราจะเลือกใช้ถูกไหมเนี่ย มาค่ะวันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการเลือกใช้ใบตัดใบเจียมาฝากกันค่ะ จะมีการทดสอบใช้งานจริงด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องเจียที่จะใช้ในวันนี้คือเครื่องเจียปรับรอบได้ของ pumpkin ตัวนี้เลยค่ะแปดร้อยห้าสิบ วัตต์และปรับรอบได้ถึง หก ระดับเลย เป็นเครื่องเจียไฟฟ้าขนาด สี่ นิ้วในการเลือกใช้ใบตัดใบขัดใบเจียเราต้องดูให้มันสัมพันธ์กับรอบเครื่องของเราด้วยค่ะ ซึ่งใบแต่ละประเภทมันจะมีความเร็วรอบบอกอยู่ที่ใบเลยค่ะ สังเกตง่ายๆคือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า อาร์ พี เอ็ม เนี่ยแหละมันคือความเร็วรอบสูงสุดที่ใบนั้นๆน่ะจะรับได้ เราจึงควรเลือกใช้ใบที่มีความเร็วรอบสูงกว่าตัวเครื่องอย่างนั้นคือใช้ได้ค่ะ ซึ่งเครื่องเจียตัวที่เราใช้วันนี้ความเร็วรอบสูงสุดมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบหรือว่าเบอร์หกนะนะ ก็ถือว่าครอบคลุมสามารถใช้ได้เกือบทุกใบค่ะพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ใบแรกเลยค่ะ คือใบตัดเพชรอเนกประสงค์สำหรับใบตัวนี้เราจะปรับความเร็วรอบที่ตัวหินเจียไปที่เบอร์หกนะคะ เพราะใบตัวนี้ความเร็วรอบสูงสุดมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย รอบ แต่เครื่องเราปรับได้สูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบ อย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าความเร็วรอบที่ใบสูงกว่าตัวเครื่องสามารถใช้งานได้เราไปทดสอบตัดชิ้นงานกันค่ะ ถือว่าตัดได้ดีเลยแหละ จุดเด่นของใบตัวนี้คือสามารถตัดได้แทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูนกระเบื้องคอนกรีต หินอ่อนหินแกรนิต ทองแดงทองเหลืองอลูมิเนียม สแตนเลส ไม้เนื้ออ่อน ไม้เนื้อแข็งแผ่นยิปซัม ท่อพลาสติก หรือแม้กระทั่งท่อ พี วี ซี และยังสามารถใช้งานต่อเนื่องได้มากกว่า สามพัน ครั้งเลยทีเดียวใบต่อไปก็คือใบเลื่อยวงเดือนตัดเหล็กขนาด สี่ นิ้วค่ะ ออกแบบมาเฉพาะเพื่อให้สามารถตัดวัสดุได้หลากหลายด้วยฟันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ฟัน ฟันคาบายเกรดสูงชุบแข็งอย่างดี เหมาะสำหรับงานตัดโลหะหลากหลายชนิด สามารถตัดเหล็กตัดไม้อลูมิเนียมพลาสติกยิปซัม ใบตัวนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย รอบ เราจึงจะปรับเครื่องเจียไปที่เบอร์สองค่ะ จากนั้นเราจะมาทดลองตัดกันเลยค่ะ เริ่มที่ท่อ พี วี ซี นะคะ ไม่มีรอยไหม้รอยร้อนเลยค่ะ ตามด้วยไม้เนื้อแข็ง ไม้ตัวนี้แข็งมากเลยนะคะ ตัดได้แบบสบายเลยค่ะใบต่อไปคือใบตัดเพชรบางพิเศษ ซึ่งมีขนาดบางเพียง ศูนย์จุดแปด มิลเท่านั้น ส่วนเพชรบริเวณรอบใบก็มีความบางเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง มิลเท่านั้นเอง ออกแบบมาให้ลักษณะใบบางพิเศษ ทำให้การตัดได้นิ่ม ตัดเร็ว ตัดไว ชิ้นงานเรียบเนียน เหมาะสำหรับการตัดกระเบื้อง คอนกรีต หินอ่อน และหินแกรนิโต้ค่ะ ใบต่อไปที่เราก็คุ้นเคยกันดีนั่นคือใบตัดสแตนเลสสีเขียวตัวนี้ค่ะ คุณสมบัติเด่นก็คือตัดชิ้นงานได้รวดเร็วแม่นยำเที่ยงตรงและไร้รอยไหม้ เหมาะกับงานตัดสแตนเลสที่มีความปราณีตและสวยงามที่สำคัญตัวนี้เป็นใยไฟเบอร์สองชั้น ทำให้มันทนทานแข็งแรงใช้งานได้ยาวนาน ไม่แตกหักง่ายและปลอดภัยขนาดใช้งานด้วยนะคะ ยังคงอยู่ต่อกันที่ใบตัดเหล็กค่ะ ใบตัวนี้สามารถตัดเหล็กก็ได้ สแตนเลสก็ได้ เหมาะสำหรับตัดเหล็กงานโครงสร้าง คุณสมบัติเด่นคือตัดชิ้นงานได้เที่ยงตรงและแม่นยำ ออกแบบมาพิเศษสำหรับงานที่ต้องการความคม มีใยไฟเบอร์สองชั้นไม่แตกหักง่าย มีความปลอดภัยสูงมาก ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ pumpkin เขายังมีใบตัดอีกเพียบเลย จะขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งใบแล้วกัน นั่นคือใบตัดเหล็กตัดสแตนเลสสีดำใบนี้เลย ใบตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานตัดเหล็กทั่วไปเลยค่ะ มีไว้ติดบ้านได้ใช้แน่นอน เขายังมีหลายไซส์ให้เราเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ นิ้ว เจ็ด นิ้ว สิบสี่ นิ้ว หรือ สิบหก นิ้ว ซึ่งวันนี้ที่เราเลือกใช้คือใบ สี่ นิ้วค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีใยไฟเบอร์สองชั้นเช่นกันค่ะ ไม่แตกหักง่ายขนาดใช้งาน safety และปลอดภัยต่อตัวผู้ใช้ มาต่อกันที่ใบเจียกันบ้างค่ะ ใบเจียก็มีทั้งใบเจียหนาเจียบาง แต่ที่เราเลือกใช้วันนี้คือใบเจียบางค่ะ เหมาะสำหรับงานเจียกระจกเหล็กอลูมิเนียมสแตนเลส รวมไปถึงวัสดุที่เป็นเรซินและพื้นผิวอื่นๆค่ะ ออกแบบมาให้มีความต้านทานต่อแรงกดในแนวด้านข้างหรือผิวหน้าของใบ เหมาะกับงานขัดแบบหยาบๆ แต่ถ้าอยากละเอียดต้องเป็นใบนี้เลยค่ะ ผ้าทรายซ้อนแบบหลังอ่อน มีหลายเบอร์ให้เราเลือกใช้ แต่ที่ใช้วันนี้คือเบอร์ร้อยค่ะ ตัวผ้าทรายทำจากประเทศเยอรมัน แกนกลางจะหุ้มด้วยเหล็กอีกชั้นเพื่อป้องกันการกระแทกและแตกหักของตัวใบ การใช้งานจะเน้นการกดที่บริเวณหน้าใบนะคะ งานค่อนข้างจะละเอียดกว่าแผ่นเจียแบบแข็งตัวเมื่อกี้นี้ อีกรุ่นหนึ่งคือใบเจียแบบหลังแข็งนะคะ จะสังเกตว่าการเรียงใบจะค่อนข้างถี่กว่ารุ่นหลังอ่อนค่ะ ตัวผ้าทรายทำจากเยอรมันเหมือนกันค่ะ ใช้กาวคุณภาพสูงในการเชื่อมผ้าทรายและอบด้วยอุณหภูมิที่ถูกต้องตามมาตรฐานเยอรมันเลย สามารถใช้ขัดโลหะได้แทบจะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสไม้ ข้อดีของใบเจียหลังอ่อนและหลังแข็งนะคะ เราสามารถเลือกขนาดเมล็ดทรายได้ ว่าเราต้องการใช้ขนาดละเอียดแค่ไหนเบอร์อะไรมีตั้งแต่เบอร์ สี่สิบ ไปจนถึงเบอร์ สี่ร้อย เลยค่ะ
ใบตัดใบขัดใบเจียถ้าเราเลือกใช้ให้ถูกกับงาน มันก็จะทนทานใช้งานได้นานเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญควรใช้ให้เหมาะสมกับความเร็วรอบเครื่องที่เรามีด้วย มีใครใช้ใบแบบไหนกันอยู่บ้างคะ เม้นบอกกันหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ